วาดไม่
จุ๋ม
ลายเสื้อใหม่
เดี๋ยววาดลายเสื้อหยุมใหม่นะคะ เริ่ม
ไว้ลงคุณค่ะไอ้เล่นแบบนั้นน่ะเหรอพี่สุ
ดอกไม้ เราชอบดอกอะไรกัน
ทานตะวัน ทุกคนชอบทานตะวัน
ทานตะวันนะคะ ทานตะวัน
พี่พีชไปไหน
กลับบ้านค่ะ
มีศิลปะเหรอ
ทานตะวัน ยังไม่เสร็จ
อาจจะยังไม่น่าซื้อ
เขาเรียกว่าเป็นไกด์ได้เนาะ แล้วเราก็ต้องมีสีแบบ
ก็มองศิลปะมากแม่
อุ้ยชอบสีนี้มาก อุ้ยประทับใจดีมากเลยมีลูกมีเต้าคนซื้อให้เล่น อันเนี้ย ดีมากจริงสีดีมากเลยอะ
แบบนี้น่ารักมากค่ะจ้าแม่นะอ๋อจ้าแม่
พี่ปูสีดีมากอันเนี้ย
ใครอ่ะ
ซื้อมาเห็นเขาขาย คืออยู่ดีก็อยากวาดรูป ดีดีมากดีมาก
ถ้าเป็นโมเดลตอนเด็กคงชอบเนาะ
ทานตะวันหรือไอ้นี่พระอาทิตย์ อันนี้ทานตะวันใครดูออกบ้างว่าเป็นทานตะวันอันนี้เป็นทานตะวันแบบพี่ปูมันสั่นอะ มาเป็นทานตะวันแบบ artist ยังไม่จบค่ะ หลังจากทานตะวันถ้าเรามีทานตะวันแล้วเราต้องมีอะไร
พระอาทิตย์
ภูเขา
ก็ทานตะวันจะส่องหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ไง
ก้อนเมฆ ก้อนเมฆก่อน
ดูไม่เข้ากับพระอาทิตย์
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆแบบ ใส่อยู่ เขาบอกว่าต้องมีก้านทานตะวันก็ถูกนะ
อ่ะก็ได้ก้านสีอะไร สีเขียว
เดี๋ยว เขาบอกว่าต้องมีผึ้งค่ะ
เจ้าทานตะวันก้านน้อยเดียวดาย หลงรัก
พอมีก้านเริ่มสุก
หลงรัก หลงรักอะไรนะ ดอกทานตะวัน ร้องว่าไงนะ
กับดอกทานตะวัน
ร้องว่าไงนะ
ไม้ขีดไฟ
เจ้าไม้ขีดไฟก้านน้อย
เดียวดาย
เดียวดาย
มีก้านเริ่มสวย
ดอก
แไงต่อ
ไม่ได้หรอก
ต่อไปพี่พึ่ง พึ่ง พึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ พึ่ง
พอจะมีไป
ไหนตัวหนึ่งนี้เพื่อชีวิต
บินหนี
ใช่
ลูกทุ่งค่ะ
แม่พึ่ง
แม่พึ่งจริง พึ่งก็ต้องตัวสีขาวดำเอ้ยไม่ใช่สีส้ม
กินปะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดึก
ดึกก็กินอีกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอสันดารา เราเป็นแม่ค้าเรากินกี่โมงก็ได้
เราเป็นคนสวย
สวยเราไม่จำเป็นต้องตัวซีบตัวนั่นก็สวยได้ เรื่องความฟีบให้เป็นเรื่องของผู้ชายนู่นไม่ใช่เรื่องของผู้หญิง นี่ เราก็พึ่งต้องมีปีกปีกพึ่งสีอะไรดีสีฟ้า แหมคิว
กระเทย
ปีกสีลุงจะไปกันแสงสี อ่ะพึ่ง เอาอะไรอีก
ใส่ลุง
อันนี้คือ เสื้อหยุมลายต่อไป
ต้องมีคนซื้อแน่ๆเลย
อ่ะเดี๋ยวแก้มบุ๋มเดี๋ยวศิลปินขออนุญาตเซ็นลายเซ็นสักครู่
ตอนมีใส่ลุงตรงนี้ด้วย
ใส่ลุงเริ่มต้นด้วยสีอะไร
แดง
ชัวร์ปะเนี่ย
ตัวสีเหลือง
สายลุงเริ่มต้นด้วยสีอะไร
ม่วง
อ๋อม่วงม่วงฟ้าน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ใช่ ม่วงครามปะ
เออม่วงครามน้ำเงิน
สีอะไร
แต่แดง
ม่วงเออม่วง
ม่วงก่อน
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงใช่
ม่วง
พี่ปูถูกนะ
อ่ะม่วงอะไรต่อ
คราม
แป๊บนึงคามคืออะไรน้ำเงินเนาะ
สีฟ้าฟ้าไง
เออฟ้า
ม่วงแล้วก็
คราม
คราม แล้วอะไรต่อแม่
น้ำเงิน อันนี้มันน้ำเงิน
คือฟ้านะ
คราม
ม่วงฟ้าน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
เออใช่
มันม่วงด้วยเหรอไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย
ใช่ม่วงก่อน
ม่วงแล้วก็อะไร
ฟ้าน้ำเงินสีน้ำเงิน
ลองให้เขาถามดิลองให้เขาตอบ
เขียวเหลืองแสดแดง
น้ำเงิน
รุ่นพวก
แม่สลับกันแล้วว่า
เดียวกันแม่รุ่นเดียว
ครามน้ำเงิน
ของเลย
ม่วงฟ้าน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
ไม่เป็นไรค่ะหนูค่ะ
ม่วงฟ้าน้ำเงิน
เขียว
แล้วก็เขียว
เหลืองแสดแดง
โอ้ยมือสั่น
เดี๋ยวอีตัว
เขียว
สวยอ่ะใส่ชุดยังไงก็
แล้วก็ เหลือง
เหลือง
นะเขามีใส่ถุงแล้วทุกอย่างสวย
เหลือง
ส้ม
แปด
ใส่ลุงสวยอ่ะ ไม่สีมันสวยเนาะ
ใช่แล้วเราเขียนง่ายมากเขียนดีมากโคตรชอบเลย
อุ้ยก็ต้องมีลายใส่ลุงบ้างแล้วล่ะ
หนูจะซื้อ สักประมาณ300สีไอเทมอันมากที่สุดแล้วก็แดง แล้วชมพูไม่มีเหรอใส่ลุงอ่ะ
มีจ้า
มันใส่ลุงของแม่ละ
อันนั้นอาจจะเป็นสายไหมมากกว่า
คล้ายๆลูกชิ้นของฉัน
ใส่ไหม
ว้าวน่ารัก
เอา บ้านเนาะ
น่ารักเลย
บ้านหลังนี้บ้านหลังน้อยเอาบ้านหลังน้อยเอาอะไรอีก
เอาเป็ด
เอาบ้านตรงนี้ต้องเป็นอะไรกระท่อมต้องเป็นแม่น้ำก็ดีบ่อน้ำมีเป็ดอยู่
แม่น้ำ
บ่อน้ำ
ให้เกียรติพึ่งที่บินแล้วด้วย
เอาหรองั้นเอาอะไรอ่ะ
แม่น้ำพอ
ต้นมะพร้าวอันนี้ไม่ใช่ต้นเราดอกทานตะวันใหญ่มากตอนเนี้ย
น้ำผึ้งตัวใหญ่เกือบเท่าดอกทานตะวัน
บ้าน
เท่าไหร่เอ่ย
บ้านไหม บ้าน กระต๊อบ
กระท่อมมา
เอางี้บ้านฟางเหมือนลูกหมู3ตัว
เออ
แม่ยัง
บ้าน ถ้าเรามีบ้านเราก็ต้องมีหินอยู่หน้าบ้าน มีหญ้ามีหญ้า
ดึงอะไรอ่ะ อุ้ยใส่จานไส้เพิ่มแน่เลยอ่ะ
มีนาด้วยสรรหาจริงๆอ่ะคือยังลายเสื้อใหม่
อาจจะยัง
มีแมวเหรอ ไม่อยากจะโชว์ว่าวาดแมวสวยด้วย วาดแมววาดหมาน่ารัก พอยังนก เอานกแบบตัวแห้งๆเหมือนที่เขาชอบวาดกันตอนเด็กๆนกต้องสีอะไร นกสีอะไร พี่เก่งนกต้องเป็นสีอะไรคะ
ดำ
นกสีขาว
เป็นอีกา
นกกระนกสีขาวปากสีดำ
คือนกที่ตั้งหลายพันคือต้องเลือกอีกาเนาะ
เห็นไหมสวยเลยเห็นไหมล่ะ
อันนี้นกค่ะสีดำบินอยู่
อีกา อยากได้ฝนตกด้วยทานมาได้ใช่ไหม
อ๋อได้ฝนตก เราก็ต้องมีพระอาทิตย์พระอาทิตย์ต้องอยู่ตรงข้ามปะฝนต้องอยู่ทางไหน อ่ะฝนหยด วิสีดีมาก ไม่ได้ขายนะสีอะแต่ดีจริงๆ แต่เลอะไม่หมดเลยนะฝนตกยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่มฉ่ำอุ่นในหัวใจ
ฝนแล้วน่ารักเลยเห็นไหมล่ะ
พระอาทิตย์สีอะไร พระอาทิตย์จริงๆแล้วไม่ใช่สีแดง
ใช่
พระอาทิตย์จริงแล้วเป็นสีส้ม พระอาทิตย์อยู่นี่
อยู่แซม
ดอกทานตะวันใหญ่ไปปะ
เขาบอกว่าเมื่อวานตลกมาก
แล้วก็มีปากชมพูนิดนึง แล้วก็แก้มชมพู
ไม่เด็กข้าววะ
อยู่ด้วยมา
ฝนหรือพงข้าจอด
เข้าเลยเข้าปาก
นี่พระอาทิตย์หนูน่ารักไหม ได้ปะ อ่ะพี่จุ๋ม พี่จุ๋มมานี่เร็ว วาดหนอนกับมดด้วยหน้ากระดาษเต็มแล้วค่ะ
แต่ต้องมา
พี่จุ๋มอันนี้คือพี่จุ๋ม
โอเคเหรอ
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้อัปเดตแอปแบบ
บอกว่าเหมือนเงาะพี่จุ๋ม
พังแล้ว
เหมือนอยู่นะคะ
ไวไฟมาต่อยังเนี่ย
เดี๋ยวศิลปินเซ็นลายเซ็นให้
หัวแอปเปิลเลย เฮ้ยนี่สวยนะเนี่ย เฮ้ยเก็บไม่เป็นไรอยู่
รองเท้าหนูไปไหนแล้วอ่ะ
ใครจะซื้อ ลายเสื้อซื้อไหมคะ พี่เก่ง
อยู่ไหน
ลายเสื้อเราสวยไหมคะซื้อเหรอ
ฟินมากสวยเนี่ยอันนี้เป็นลาย
สวยเลย
ศิลปินอายุ
เสื้อ
คิว
ประมาณ10 ปีอะค่ะ
คิว
เป็นออกมาลูก
เนี่ย
แล้วก็มีคำว่าหยุ่มอยู่ตรงนี้ YHOOM
วิ่งให้เวลา
ไม่นาน
เรื่องมัน
เด็กหญิงแก้มบุ๋มสีดีมากซื้ออีก ชอบมาก ไม่ได้ขายค่ะ ไม่มีขายด้วย ไม่ได้ให้จุ๋มปักตะกร้าดีกว่า จุ๋ม ฉันก็หาเงินให้คนรอบข้างจุ๋มไม่ปักตะกร้า
จะได้ตามไป
จริง อย่างน้อยได้ปูเปรี้ยวแล้วหนึ่งคนเร็วๆ